ขอบคุณค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้าแต่โต๊ะเนี้ยจองแล้วนะครับ
อ้าวแต่เมื่อกี้ไม่มีนะ
พอดีว่าเพิ่งมีคนโทรจองเมื่อกี้เลยอะครับ เอางี้ดีไหมครับมีร้านอาหารตามสั่งถูกๆไม่ใกล้ไม่ไกลนี่เองผมว่าลูกค้าทั้งสองท่านเนี่ยไปทานตรงนั้นน่าจะดีกว่านะครับ
แต่พ่อหนุ่มจ๊ะวันนี้เป็นวันสำคัญของเราสองคนเป็นวันครบรอบแต่งงานนะจ๊ะ
แหม ยินดีด้วยนะครับความรักเนี่ยเป็นสิ่งสวยงามผมเข้าใจครับ แต่วันนี้เนี่ยก็เป็นวันหยุดเช่นกันนะครับและวันหยุดเนี่ยแขกก็จะมาร้านนี้เยอะเป็นพิเศษผมต้องทำงานหาเงินนะครับแล้วโต๊ะนี้เนี่ยเฉพาะโต๊ะที่จ่ายหนักเท่านั้นนะครับ
อะไรนะ
เออพ่อหนุ่มจ๊ะพ่อหนุ่มช่วยไปเรียกผู้จัดการร้านมาได้ไหมจ๊ะ
เอ่อ
สวัสดีค่ะ ฉันมาแล้วค่ะ ชู ขอโทษลูกค้าสิ
ขอโทษครับ
ดังกว่านี้
ขอโทษครับคุณลูกค้า
ขอยังชัวร์หน่อยค่ะ
ค่ะ มีอะไรเนี่ยเรียกใช้ชูได้เต็มที่เลยนะคะ ขอให้ทานอาหารให้อร่อยค่ะ
ค่ะ
เชิญครับ ไม่ทราบว่าลูกค้าเลือกอาหารได้ยังครับ
ก็เอาเมนูมาสิ
จริงด้วย งั้นรอสักครู่นะครับ
ไม่เป็นไรนะที่รัก ไม่เป็นไร
กำจัดสองคนนั้นไปซะ ถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะกำจัดแก
ฮะ แต่เมื่อกี้คุณยังให้ผม
นี่ แล้วแกจะให้ฉันทำยังไง จะให้ไล่คนแก่สองคนออกไปจากร้านต่อหน้าแขกน่ะเหรอ แกฟังให้ดีนะ วันนี้คุณมิงเขาจะมาที่ร้านพร้อมแขกพิเศษสองคน และเขาก็อยากนั่งโต๊ะนั้น ไปทำให้มันว่างซะ
แต่คุณจ๋าครับสองคนนั้นเขานั่งอยู่นะครับ
คุณมิงเนี่ยเขาชอบให้ทิปหนักๆ แกไม่อยากได้หรอ ดี งั้นก็ไปหาเรื่องทำให้สองคนนั้นออกไปซะ อย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่ล่ะ
ครับคุณจ๋า
ที่รักคะที่รักจำได้ไหมว่า50 ปีที่แล้วเนี่ยที่รักก็ขอเขาแต่งงานที่ร้านนี้แหละ
กาแฟมาแล้วครับ
แต่ว่าเราไม่ได้สั่งนะคะ นี่แกทำบ้าอะไรอ่ะ
เออ ขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า
นี่แกแกล้งฉันเหรอฮะ
โต๊ะนั้นมีอะไรวะ
นั่นสิ เสียงดังเนอะ
เสียง เออตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ใช่
ใจเย็นก่อนที่รักใจเย็นก่อน
โอ้โห
ใจเย็น
เปิดไปหมดแล้วเนี่ย
ทุกท่านใจเย็นก่อนนะคะ คุณผู้หญิงคะ เอาแบบนี้ดีไหมคะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนบริการโต๊ะของพวกท่านเอง ส่วนชู จัดการทำความสะอาดให้เรียบร้อย โอเคขึ้นไหมคะ
โอเคค่ะ แต่ฉันยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ที่รักคะที่รักรอฉันอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
จ้ะ
เดี๋ยวคุณมากับฉันตรงนี้หน่อย ฉันขอแชมเปญ2แก้ว แก้วหนึ่งเนี่ย ใส่แหวนวงนี้ลงไปที่แก้วของเขา ฉันอยากจะขอเขาแต่งงานนะคะ
ขอแต่งงาน
วันนี้ฉันก็เลยอยากจะเป็นคนขอบ้าง เพื่อ อยากจะให้เขารู้ว่าฉันรักเขามากแค่ไหน
ว้าวโรแมนติกจังเลยนะคะ ได้สิคะ เดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่มีปัญหาค่ะ นั่งรอก่อนนะคะ ไอ้โชว์ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ แกอยากให้แขกในร้านทุกคนรู้นี่ไงว่าพนักงานมันห่วยแตกอะ
ขอโทษครับคุณจ๋าแต่คุณจ๋าให้ผมทำไงอะครับ
ไม่รู้สิใช้สมองมั้ง
ผมพยายามแล้วนะใช้สมองอะ
โง่จริงเลย ไป เอาแชมเปญไปเสิร์ฟพวกมันได้ละ แล้วก็อย่าลืมใส่เนี่ย ลงไปในแก้วตะแกรงด้วยล่ะ พวกมันจะรีบไปสักที เดี๋ยวคุณมิ้งกับแขกเขาก็จะมาละเข้าใจไหม
ครับคุณจ๋า
ขวาย
คุณจ๋าต้องภูมิใจตัวเราแน่เลย
ฉันดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาระลึกความหลังอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ร้านเนี้ยยังบรรยากาศดีเหมือนเดิมเลยนะคะ
แชมเปญครับลูกค้า Enjoy นะครับ
แด่50 ปีของเราค่ะที่รัก
แค่50 ปีที่รัก เอ๊ะนี่มันแหวนนี่
ที่รักคะ แต่งงานกับฉันอีกครั้งได้ไหมคะ
ได้สิครับที่รัก
เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ครับคุณลูกค้า
ตอนที่ฉันให้เอาแหวนไปใส่ในแก้ว มันยังมีเพชรอยู่แล้วตอนเนี้ยเพชรหายไปไหน
เพชร นี่ลูกค้าพูดเรื่องอะไรอะครับผมไม่เข้าใจอะ
อย่ามาโกหกนะ
ใจเย็นๆก่อนที่รักที่รักใจเย็น
โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นคะว้าย คุณลูกค้า ค่อยๆพูดค่อยๆจากันสิคะทำไมทำกับเด็กเสิร์ฟเราแบบนี้ล่ะคะ
ก็ไอ้พนักงานเวรนี่น่ะสิมันขโมยเพชรของฉัน
ถึงยังไงก็เถอะค่ะ ก็ไม่ควรทำพฤติกรรมรุนแรงแบบนี้นะคะ เคน เคน เอาตัวลูกค้าสองคนนี้ ออกไปจากร้านของเรา พฤติกรรมรุนแรงแบบนี้ ไม่ควรจะเกิดขึ้นในร้านของเรา
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะไอหัวขโมยนี่ต่างหากล่ะที่ทำผิด
เชิญครับ
นี่ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดปล่อยฉันนะ
เชิญครับ
ปล่อยฉัน
ดีมากเพชรอะแบ่งกันคนละ50-50นะ
ได้ครับคุณจ๋า
นี่มันเกิดเรื่องอะไรเหรอครับคุณจ๋า
คุณมิง สวัสดีค่ะ อย่าไปสนใจเลยค่ะ คนพวกเนี้ยมันเป็นกลุ่มลูกค้าหัวรุนแรง ว่าแต่ คุณมิงมานั่งสิคะเดี๋ยวพวกเราเคลียร์โต๊ะให้เลยค่ะ แล้วแขกของคุณมิงจะมาตอนไหนล่ะคะ
แขกของผมเหรอครับ คือคนที่คุณเพิ่งไล่ออกจากร้านเมื่อกี้ไงล่ะ คุณ ปล่อยพ่อกับแม่ผมเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษครับ ฮะ พ่อ แม่
แม่ครับเป็นยังไงบ้างครับแม่ได้ขอพ่อแต่งงานสำเร็จไหม
ไม่สำเร็จหรอกลูก เพราะว่าเพชรที่หัวแหวนนะมันหายไป แม่สงสัยว่าพนักงานคนนี้มันเป็นคนขโมยไป แม่เลยถูกไล่ออกไปข้างนอกแบบนี้ไงลูก
นี่มันเรื่องจริงเหรอครับคุณจ๋า
คือมันเป็นแค่การแกล้งกันนะคะ
ใช่ครับเป็นมุกเป็นมุก
พอเถอะสรุปแล้วร้านเนี้ยมีแต่พนักงานขี้ขโมยกับขี้โกหกใช่ไหม
นั่นสิครับแม่ ผมว่าเราเปลี่ยนร้านกันเถอะครับ
เดี๋ยวสิคะคุณมิง
นี่หนูฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่างานบริการเนี่ยคือการดูแล take care ช่วยเหลือเอาใจใส่ผู้อื่นด้วยใจ แต่สิ่งที่พวกเธอสองคนทำมันตรงข้ามโดยสิ้นเชิง ฉันคิดว่าพวกเธอสองคนควรจะไปเรียนรู้การเป็นคนให้มากกว่านี้สักก่อนก่อนที่จะมาทำงานบริการด้วยใจแบบนี้ ไปกันเถอะลูก
ครับแม่ อ๋อ คุณจ๋าครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ ผมจะบอกกับคุณหมิงเหรียญ และคุณอย่าหวังนะครับว่าจะเจอหน้าผมในร้านอีก พ่อแม่ไปเถอะครับ
คุณมิง คุณมิงเดี๋ยวสิคะคุณมิง
ชิบหาย
แกจะไปขโมยมาทำไมฮะ
คุณนั่นแหละจะให้ผมทำอ่ะ
ความโง่ของแกคนเดียวเลย